สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐา ออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐา ออโต้เลยนะคะ วันนี้เดือนเมษาร้อนๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เอาโปรโมชั่นฮอตๆมาให้เพื่อนๆกันเลยค่ะ กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะคะทำราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาททุกคันเลยค่ะ จะมีรุ่นไหนสีไหนบ้างนะคะ ตามอ้อยไปดูกันเลยค่ะ มากันที่คันแรกกันเลยนะคะ สีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ รุ่น จี ที นะคะ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่หลักหมื่นค่ะ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ใครอยากได้คันนี้รีบทักเข้ามาเลยนะคะ มาต่อกันที่คันที่สองค่ะ เป็น จี ที Premium นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่คันที่สามค่ะ เป็นตัว จี ที ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใครหาอยู่บอกเลย คันนี้สเปคแน่น warranty ศูนย์เหลือเต็มๆเลยค่ะ ก็รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ มากันที่คันสุดท้ายค่ะ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋าเหมือนกันค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรุ่น จี แอล เอส ค่ะ รถที่อยู่ด้านหลังอ้อยทุกคันตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า warranty ยังเหลืออยู่นะคะ ลูกค้าได้ไปสภาพใกล้เคียงป้ายแดง ราคาเบาๆ มือสองมากๆเลยนะคะ มี warranty ศูนย์เหลือทุกคัน โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ณัฎฐา ออโต้นะคะ ยังมีบริการจัดไฟแนนซ์ค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ หนึ่ง ปีแรกค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ยาวนานสูงสุดที่ ห้า ปีไปเลยค่ะ หรือค่ะอยากได้ขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากได้แบบผ่อนสบายๆค่ะ เรามีให้ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลยค่ะ ดูแล้วใช่ไหมคะ อยากได้น้องไปแล้วใช่ไหม โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐา ออโต้ค่ะ ช่องทางทาง Facebook แฟนเพจ YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ ซื้อง่ายๆนะคะ ได้รถจริง warranty ยาวๆค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ มีแค่สี่คันเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ